มื้อนี้เดี๋ยวพาขึ้นชั้น2ของบ้านครับ ซึ่งชั้น2นี่เป็นบ้านไม้นะครับ ข้างล่างนี่เป็นบ้านปูนแต่ว่าข้างบนนี่เป็นบ้านไม้ นี่ครับ บ่ค่อยได้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าอยู่ข้างล่างกันเบิด มีห้องมีหยังอยู่ข้างล่างกันเบิดแล้วก็ ข้างบนนี่เหมือนเป็น ที่เก็บของนะครับ ก็สิรกๆแหน่นะครับ ก็มีทั้ง พวกคอมพิวเตอร์เครื่องเสียงเก่าๆนะครับที่เอาขึ้นมาเก็บไว้นี่ แต่สิ่งที่สิพามาเบิ่งมื้อนี้ อยู่นี่ครับ อันบ่แม่นอันนี้เลยครับ <laughs> มีสติกเกอร์เคปลาเนาะครับลืมว่ามันมีนะครับ คิดว่าเบิดนะ บ่ได้แท้เอาลอยเอามาไว้นี่ลืมครับ นี่ครับนี่คือของที่สิพามาเบิ่งขี้ฝุ่นก็หลายๆแน่ บ่ค่อยได้ขึ้นมาทำความสะอาดนะครับ คือแทบสิบ่ได้ขึ้นมาเลยนะครับนอกจากสิ เอาของมาเก็บหรือมารื้อเบิ่งของอิหยังสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับว่ามันเป็น อิหยัง โอ้อันนี้เป็นโปสเตอร์นะครับ สาวเชียร์สาวเชียร์ ได้กี่มักสาวเชียร์ครับ <laughs> อันนี้เป็นกระดาษปอนสีดำ อันนี้ก็เป็น โอ้โปสเตอร์ Linkin Park ครับ แต่ยุคแรกๆเลยนี่คือ Linkin Park แต่ยุคแรกๆเลยนะครับ มีทั้งคาสเซ็ตมีทั้งซีดีนะครับซื้อมา อันนี้ก็บ่แม่นนะครับเก็บไว้ก่อน นี่ครับคงสิเป็น ม้วนกองอยู่นี่แหละ นี่ครับนี่คือรูปวาด ที่ วาดไว้หลายปีแล้วครับ เฮ็ดบ้านข้างล่างไม่ได้เก็บขึ้นมาไว้ข้างบนครับ แต่ก็ลืมไปครับว่า ก็บ่ได้เก็บไว้ดีปานใดแล้วครับมันก็เลยกลายเป็น มีแต่ฝุ่นเก็บไว้นี่มันก็เป็นฝุ่นจับเบิดนะครับบ่ได้หาหยังห่อไว้ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยว่าสิมา เอาไปทำความสะอาดจักหน่อยนะครับแล้วก็สิ ใส่ถุงพลาสติกไว้ แพ็คไว้ นี่ครับ บ่แน่ใจว่ามีจักชิ้นนี่คือเป็นสีไม้ทั้งเบิดนะครับ ช่วงไอ้ หัด ฝึกใส่สีไม้ใหม่ๆครับ นี่ครับ มันก็ ดูเก่าดูหมองเบิดครับเพราะว่ามันบ่ได้เก็บไว้ดีนัก ถืกฝุ่นถืกหยังแหน่นะครับถืกความชื้นแหน่ เดี๋ยวก็จัง สิเก็บลงไปทำความสะอาดอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวจังเบิ่งกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกอันหนึ่งครับ มีของเสียงเบิ่งอยู่ จึงได้ขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวขอไหว้พระจังหน่อยครับเนาะ ไหว้พระแล้วครับเดี๋ยวครับสิพามาเบิ่งของ เก็บสะสม อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มีค่อนข้างเยอะนี่คือพวกคอมพิวเตอร์แต่สมัยเรียนอยู่นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ที่ มันบ่ค่อยได้ใช้ครับแบบพวกเครื่องเสียงพวกซีดีเก่าๆนี่อยู่นี่ก็ ตู้ลำโพงเก็บขึ้นมาไว้ นี่ครับก็เป็น เคสเป็น คอมตั้งโต๊ะครับ มัน ติดๆดับๆครับก็เลยบ่ได้ใส่ก็เลยเอาขึ้นมาไว้ข้างบน อันนี้ก็เป็นบังโคลนรถนะครับของเดิมติดรถ M/ ที่ใส่อยู่นี่เอาของแต่งมาใส่ นี่ครับนี่คือของที่จะพามาเบิ่ง นี่คือ เทปคาสเซ็ตครับ ของสะสมครับ นี่ เพลงประกอบภาพยนตร์ครับ เด็กระเบิดนะครับเนาะ เด็กระเบิดยืดแล้วยึดมา มีเยอะครับ อันนี้ครับเอียงว่าทีนคิมเอียงนี่สักอย่างหนึ่งนี่นะ ของเล่นยุค90นะครับเนาะ นี่คือของเล่นยุค90ฟังเพลงต้องฟังจากเทปคาสเซ็ตครับ เนี่ย รวมเพลงของ RS ครับ1997เลยนะครับของค่าย RS เป็นรวมเพลง ฮิตประจำปีนั้นปีนี้ครับเพราะออกมาปีละชุดยังซะ โบสุนิตาครับ ผมมือยังฟังอยู่กับโบสุนิตานี่ มักครับมักเสียงเพิ่น อย่างนี้นิกกี้เด็กผี <laughs> ร้องเพลงเด็กผีตะกี้นะครับเนาะสมัยแมนยูได้3แชมป์ตะกี้ นิกกี้ ค่าย RS ครับตะกี้ นี่ก็เพลงร่วมเพลงสากลก็มีนะครับ แต่พวกสากลใหม่ๆพวก Linkin Park หยังซี้เอาไปเก็บไว้หม้องอื่นอยู่ครับ แต่หมู่นี้ก็คละๆกันทั่วไป ก็สิแน่นๆอยู่นะครับเนาะมันก็บ่แม่นชั้นวางม้วนเทป ชั้นวางยังมา เอามาวางซื่อๆนะครับ มีตั้ง3ชั้นนะครับ แล้วก็ยังมีตัวนี้อีกนะครับ เป็นแบบหมุนได้นะครับ ฝุ่นเคลอะนะครับอันใดนี่ พิสุทธิ์ทรัพย์วิจิตรครับ PTV นะครับชื่อชุดนี้ แล้วก็ Mission 4 Project นะครับโอ้ โดมจอนนี่ อะไรอีก เจมเรื่องศักดิ์ แล้วก็วอย JR วอยที่กินนะครับ เพิ่นออกเทปร่วมกัน นี่ครับอีกชั้นแรกชั้น2ชั้น3นะครับ เก็บสะสมไว้หลายอยู่ครับ เอาขึ้นมาไว้นี่ ยังมีอีกครับนี่อยู่ชั้นนี้ก็มี อันนี้โปสเตอร์นะครับทีมชาติสเปนในสมัยยูโรครับ <laughs> ยูโร 2012 นี่ครับมีอีก2แถวครับอยู่นี่ ผมว่าโมเมนต์สิเบิดเงินไปหลายหมื่นอยู่ผมซื้อมอนเทปตะกี้นะครับสะสมมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยโลโซ่เลยครับ แต่โลโซ่บ่ทันได้แยกวงพุ่นนะครับ แต่จะเป็นคาสเซ็ตอยู่พุ่น อันไหนนี่ The Rock Father โอ้ลืมไปเลยครับ The Rock Father นี่คือเป็น ศิลปินนักร้องที่ อยู่เบื้องหลังโอ้ย ในตำนานครับเต๋าสมชาย ชุดแรกเลยครับเต๋าหัวโจก เนี่ยครับ ม้วนเทปยังมีเลย อันใดอีก รวมมิตรอำพลลำพูน ชุดรวมมิตรของเพิ่นนะครับมีไมโครมาเป็นศิลปินเดียวแล้วก็มีชุดรวมมิตรออกมา เยอะครับม้วนเทป อันนี้ โอ้เพลงมิกในตำนานเลยครับ เทคโนยุคแรกๆของเมืองไทยเลยครับนี่ ซีมิกซีสมเกียรตินี่ครับ ตำนาน นี่ก็ตำนานครับวาร์ปบอยแรปเตอร์ครับ แรปเตอร์วาร์ปบอยชุด2 JR Boy นี่อะไรนี่ เจมครับเจมเรืองศักดิ์ ชุดแรกนะครับได้เวลาเจมนะ นี่ชุดแรกของเพิ่นเลยนะครับ เดี๋ยวจังสิมาทำความสะอาดมาเบิ่งอีกทีครับของม้วนนี้ เพราะขี้ฝุ่นมันหลายแล้วต้องทำความสะอาดก็บ่แน่ใจว่าตัวใดสิเปิดได้ ต้องเบิ่งเนื้อข้างในมันครับว่ามันยังสภาพดีขนาดใด นี่ครับนี่หินเหล็กไฟครับหินเหล็กไฟ ขี้ฝุ่นจับเยอะเลยครับ ข้างในก็บ่น่าสิมีปัญหาครับก็มีขี้ฝุ่นจับแต่ข้างนอกเนี่ยครับเพราะว่า ก็บ่ได้ทำความสะอาด เดี๋ยวจังสิพามาเบิ่งอีกทีครับจังสิทำความสะอาดเดี๋ยวก็ สิหาหม้องเก็บไว้ดีๆนะครับเป็นของสะสมที่ เป็นของฮักอีกอย่างนะเป็นคนมักฟังเพลงครับ ซื้อม้วนเทปเยอะเลยครับแต่กี้ สมัย90นะครับเนาะ นี่ครับเป็นตั้งๆนี่ก็หายไปบางส่วนแล้วนะครับนี่ครับ หมู่ยืมไปฟังแล้วก็บ่คืนจังซี่นะครับ ที่จริงต้องมีหลายกว่านี้นะครับ เดี๋ยวสิหาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็ยัง N-Gage ครับโนเกีย N-Gage ซื้อมาใช้ตะกี้มือถือเล่นเกมครับ มือถือรูปร่างแปลกๆมัก ก็ยังมีอยู่ก็ยังเหลืออยู่ครับแต่ว่ามันนั่งโทรออกโทรเข้าบ่ได้ เปิดเครื่องติดอยู่แต่ว่าโทรออกโทรเข้าบ่ได้มันบ่ได้ไปซ่อมครับเป็นของสะสมไว้ซื่อ อันนี้นี่คือเป้าหมายของมื้อนี้นะครับ เป็นภาพวาดเก่าเก็บครับเดี๋ยวเสียวลงไปทำความสะอาดครับ เอาครับหลังจากที่เอาภาพลงมาจากบ้านแล้วนะครับก็จะมาเบิ่งกันว่าภาพมันมีภาพอีหยังแหน่ คือภาพหมู่นี้แต่ก่อนนี่ก็ติด อยู่ผนังห้องครับ บ้านนี้มันมีเมื่อ6 ปีที่แล้ว ผมได้เฮ็ดบ้านใหม่นะครับก็เลยเอาภาพหมู่นี้ออกจากผนังห้อง เอาขึ้นไปเก็บไว้ทางบ้านแต่ว่าก็เก็บไว้บ่ดีปานใด มันเคยเกิด มันมีสิ่งสกปรกมีฝุ่นมีหยังจับนะครับ บ่ได้เก็บไว้ดีปานใดบ่ได้ใส่ พลาสติกบ่ได้ใส่ซองใส่หยังไว้นะครับภาพก็เลยเสียหายพออยู่พอสมควร ก็มาเบิ่งกันว่ามันมีภาพหยังแน่นะครับ นี่ครับมันก็เป็นสีไม้ครับ สีไม้ยุคแรกๆนี่บ่ได้ใส่ปากกาตัดเส้นนะครับเป็นสีไม้ล้วนๆแต่ภาพก็เสียหายไปเยอะครับภาพหมองภาพ ซีดไปนำ หลังจากแกะออกจากห้องแล้วก็เก็บไว้ก็บ่ได้เก็บไว้ดีปานใดนะครับ นี่ครับ มันเป็น ขี้แมลงอันนี้เขาเรียกว่าขี้แมลง อันนี้คือภาพ อันนี้ตั้งใจสิวาดไอ้จางซียีนะครับ จาก หนังจีนเรื่องฮีโร่ เป็นฉากที่ จากที่ยืนอยู่นะครับ มีลมแล้วกับผมปลิวๆนะครับ แต่ ก็สิบ่คือปานใดนะครับ หน้าออกจิตเหลี่ยมไปหน่อยนึง ก็เป็นแค่สีไม้ครับ บ่ได้ใช้ปากกาหยังทั้งสิ้น บ่ได้ใช้ปากกาหยังมาช่วย ปากกาตัดเส้นบ่มี อันนี้ก็เป็นภาพจาก เป็นภาพที่วาดจากไอ้พวกหนังสือนิตยสาร ก็บ่ฮู้ว่าเป็นภาพไผนะครับ ได้เห็นว่า เป็นตาวาดก็เลยเอามาวาด ก็ใส่ปีกเข้าไป ปีกคือจั่งนาง ปีกนางฟ้านะครับ ภาพก็ นี่ครับ นำขอบนำหยังก็ เสียหายไปหลายอยู่ ภาพก็ซีดไปนำ บ่ได้เก็บไว้ดีปานใดนะครับ พวกนี้คือกัน เส้นในว่าม้วนที่เป็นเส้นเป็น ผมจั่งซี้นะครับ มัน คันทั่วมือมันสิมีเป็นพวกปากกาตัดเส้น เก็บรายละเอียดนำพวกนี้นะครับ แต่ ในช่วงแรกๆนี่คือ เป็นสีล้วนๆครับ บ่ได้ใช้ปากกา ครับ ภาพพวกนี้ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นภาพผู้ใดครับ มัน เห็นงามน่ารักดีในนิตยสารก็เลยเอามาวาด วาดไปเองนะครับ บ่มีผู้ใดให้วาด ฝึก เป็นช่วงฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนใช้สีไม้ทีแรก อันนี้รู้สึกว่าสิจำได้ครับ เป็นโฆษณาไอ้ ขนมกูริโกะ กูริโกะป๊อกกี้ เป็นนางแบบโฆษณาเขานะ นี่ครับ อย่างเช่นภาพนี้ ที่เป็นฮอยนี่ก็คือเหมือนเป็น ขี้แมลง ชนิดหนึ่งหรือ เป็นคราบนะครับเหมือนขี้แมลงไอ้ หยดตอนที่เราติดใส่ผนังไว้นะครับ มันเปื้อน เป็นแบบติดใส่ผนังไว้ซื่อบ่ได้มีหยังเคลือบนะครับ ก็จะเป็นจุดเป็นร่องเป็นรอยเป็นห้อยเบิด นี่ครับเป็น กาวซองหนาครับยังเป็นกาวซองหนาที่เคยติดใส่ผนังห้องไว้อยู่ แกะออก อันนี้รู้สึกว่าสิเสียหายเยอะเลยนะครับ ซีดตัวนี้ซีดแห้ง แล้วก็ มีห้อยปวก ปวกคือ ปวกขึ้นบ้านครับ ปวกขึ้นบ้านจอไม้จอ กระดาษ มันก็เลยกัดภาพนำนะครับเพราะว่าภาพ วางช่วงนั้นก็วางอยู่กับพื้นนะครับปวกก็เลยกัดนำ อันนี้ก็ยังสภาพดีแน่อยู่ครับ ภาพนี้เป็นอีกภาพหนึ่งครับที่ผมค่อนข้างจะชอบ คือภาพนี้ ตอนนั้น เท้า ตีนเท้านี่ <laughs> เป็นเท้าเปล่านะครับแล้วก็วาดรองเท้าใส่ซื่อ นี่ก็ น่าเสียดายครับมันซีดไปแน่ทั้งหมดนี้น้ำมันนี้ครับก็มีรอยเปื้อนรอยหยังค่อนข้างเยอะอยู่ภาพ บ่ได้ลงวันที่ไว้นะครับมีลงลายเซ็นไว้ซื่อครับ มันเลยจำบ่ได้ว่า ภาพแต่ละภาพนี่วาด ปีใดเดือนใดนะครับ อันนี้ก็ซีดเยอะเลยนะครับออกเหลืองเลยล่ะ ภาพพวกนี้เป็นภาพกระดาษปอนด์ครับ A2 ครับ ขนาด A2 ครับพวกนี้ เป็นกระดาษ100 ปอนด์ครับ นี่ครับก็เป็นขี้แมงไม้ภาษาอีสานเอิ้นขี้แมงไม้นะครับ <laughs> นี่ครับเห็นว่าทรงผมนี่
สิว่าแต่ก่อนนี้ยังเป็น
คันปัจจุบันนี่
ใช้สีลากเป็นเส้น
มันมีการเฮ็ดเงา
ผมมาซื่อนะครับบ่ทันได้
นะครับช่วงนั้นสิเฮ็ด
เฮ็ดเป็นเงาเป็น
เป็นสีไม้ลากเป็นเส้นเป็นเส้นมาซื่อนะครับคันปัจจุบันสิมีการ
เงาส่วนเข้มส่วนจางนะครับ
เติมเป็นเงาเป็นเงาแล้วก็ใส่
บ่ทันเป็นเงาปานใด
ปากกาตัดเส้นแหน่จักหน่อยให้มันดูคมดูเข้มขึ้นนะครับ
ช่วง ใหม่ๆครับ
เป็นเงาเป็นร่อนขึ้น ครับเป็นช่วงใหม่ๆครับของการ วาดภาพ อันนี้ครับนี่คือ ตั้งใจสิวาดสาวเชียร์ครับ เชียร์ที่คำพร มักสาวเชียร์ครับตะกี้ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นภาพหนึ่งที่มักครับ
สีไฮไลท์ผมนี่นะครับ
มีเด่นผมไฮไลท์ นะครับ
ภาพนี้ผม
ที่ผมชอบภาพนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ชอบตรงที่มัน
แสงกับเงากับความเข้มของสีนี่ครับ
มีเงามีเฉดสีครับ
ถือว่าผม
ถือว่าเป็นภาพที่เฮ็ดได้ดีอยู่
ชอบเฮ็ดออกมาภาพนี้ ถือว่ามักเลยครับ สิว่าเฮ็ดออกมาได้ดีอยู่ ก็ว่าได้ครับ
ส่วนเงาส่วนแสงนะครับ
แต่ว่าหน้าตาคนนี่อาจสิบ่คือ <laughs> อาจสิบ่คือปานใดครับแต่ว่า เรื่องสีเรื่อง เงา ความเข้มของสีถือว่าภาพนี้ผม ค่อนข้างชอบนะครับถึงหน้าคนอาจสิบ่เหมือนปานใด ภาพนี้ เป็น โปสเตอร์หนังนะครับ เอามาจากหนังสือพิมพ์หนัง ไอ้ Final Fantasy นะครับที่เป็นไอ้หนังแอนิเมชันเรื่องที่เขาบอกว่า เป็นแอนิเมชันที่เฮ็ดได้เหมือนคนมากๆนะครับ ในช่วงนั้น ก็เอามาวาดครับมัก ก็บ่ทันได้เบิ่งดอกว่าหนังเรื่องนี้เบิ่งขาดๆเกินๆ อันนี้ก็ อ๋อ นี่ครับผมสิเห็นว่าทรงผมสิเฮ็ดแบบเรียบๆวาด เป็นเส้นเป็นเส้นเรียบๆครับบ่ทันได้มีเงามีแสงปานใด เป็นช่วงฝึกหัดวาดครับ หัดใส่สีใหม่ นี่ครับที่สังเกตว่าใน เส้น ตัดเส้นอิหยังพวกนี้สิเป็นแบบเป็นสีทั้งหมดนะครับบ่ได้ใส่ปากกาคือปัจจุบันนี้ ก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับ อันนี้วาดจาก นิตยสารด้วยกันนะครับ สาวญี่ปุ่น เอียงก็ เคียวโกะฟุกะดะนะครับ เดี๋ยวกับ รู้สึกว่าสิบ่คือปานใดนะครับ ก็ซีดไปเยอะครับรูปนี้ซีดไปเยอะคือกัน เดี๋ยวสิ เอาแพ็คใส่ถุงพลาสติกไว้ครับ แล้วก็สิเก็บใส่ตู้ใส่หยังไว้ เป็นผลงาน ยุคเริ่มแรกครับ เอาสะสมไว้ เดี๋ยวจะ ถ่ายเป็นแยกแต่ละภาพแต่ละภาพแล้วก็เฮ็ดเป็นสไลด์เป็นวิดีโอสไลด์อีกทีหนึ่งนะครับ บ่แน่ใจว่ามีจักภาพเดี๋ยวผมบ่ทันได้นับเบิ่งครับเดี๋ยว ถ่ายแยกภาพก่อนจังสินับเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเสร็จเป็นอีกคลิปหนึ่งแยก ออก เป็นภาพๆไปเป็นวิดีโอสไลด์ครับ หลายภาพครับ อาจจะถึง20หรืออาจจะเกิน20ด้วยซ้ำนะครับจากที่ จัดว่างๆมานี่ เอาครับเดี๋ยวจะ หาซองพลาสติก ถุงพลาสติกมาใส่นะครับเดี๋ยวสิเก็บไว้ สิบ่ให้ถืกฝุ่นถืก ความชื้นนะครับ เอาครับนี่คือ ถุงพลาสติกที่หาได้นะครับจัดการแพ็ค คันได้แพ็คแต่ก่อนหน้านี้แต่ช่วงแรกๆคือสิดีเนาะครับเนาะภาพคือ ยังสภาพดีอยู่ คิดได้ช้าโพด ลืมนะครับ เก็บขึ้นไว้แล้วก็ลืมไปยังไงบ่ ก็สิบ่ให้แย่ไปกว่านี้นะครับเดี๋ยว เก็บเป็น เหมือนแฟ้มสะสมงานไว้ครับ แล้วก็จิ เอา ใส่ตู้ใส่หยังไว้ โอเคครับ แพ็คเรียบร้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเก็บไว้แล้วล่ะ เดี๋ยวจะเอาคลิปแยกแต่ละภาพมาให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับผม